ตอนอยู่ข้างนอกเราก็ทุกข์หลายๆอย่าง แต่เราลึกๆเราไม่รู้ว่าเราต้องการอะไร มันเลยรู้ว่าอ๋อสิ่งที่อยากได้มานานแสนนานที่เราไม่รู้เลย ก็คือความสุขใจแบบนี้นี่เอง ชื่อแม่ชีนิภาภรณ์ เชื้อศักดิ์เสรี ปีนี้อายุ 53 ปีนะคะ ตอนที่ อยู่ข้างนอกนะคะ ตอนนั้นก็มีทุกข์หลายๆเรื่องนะคะ แล้วก็ มีปัญหาครอบครัวนะคะ ก็เลิกกับคุณสามี แล้วก็ออกจากงาน ตัดสินใจลาออกจากงานเลย เพราะมันมีความรู้สึกว่าเรามีแรงกดดันจากการทำงานมาก ตอนสมัยที่ทำงานก็มีเพื่อนให้หนังสือ ธรรมะมาเล่มหนึ่งนะ ก็เลยลองเปิดอ่านดู ก็มีความรู้สึกว่า เราไม่เคยรู้ เราก็เป็นชาวพุทธทั่วไป คือวันพระใหญ่ก็ค่อยไปทำบุญใส่บาตร นะคะ ศีลเราคิดว่าเรารักษาศีลดี แต่จริงๆแล้วศีลเรารักษาไม่ได้เลยสักข้อ มันเป็นสิ่งที่เราเข้าใจเอง เป็นชาวพุทธทั่วไปเลยนะคะ ก็แล้วก็ส่วนในเรื่องของทำทานก็ชอบทำอยู่ แต่ก็ไม่ได้มากมายอะไร นะคะ ก็มาอยู่ที่นี่ มาปฏิบัติธรรมที่นี่ครั้งแรกตอนปลายปี 53 นะคะ ก็คุณแม่ของแม่ชีเองเนี่ยเป็นกัลยาณมิตรแนะนำมานะคะจริงๆแล้วคุณแม่ของแม่ชีเนี่ยชวนมาตั้งแต่ต้นปี 53 แต่แม่ชีตัดสินใจมาตอนปลายปี 53 พอมาแล้วก็ ชอบมาก พอลึกๆเนี่ยตอนอยู่ข้างนอกเราก็ทุกข์หลายๆอย่าง แต่เราลึกๆเราไม่รู้ว่าเราต้องการอะไร พอเรามีบ้านตัดสินใจซื้อบ้านปุ๊บ ทำเรื่องทำสัญญาปุ๊บทุกข์เกิดขึ้นมาทันที แม่ชีก็ตอนนั้นแม่ชีก็รู้เลยนะว่าอยู่ดีมันก็ทุกข์ขึ้นมาเลย ก็เราก็งงกับตัวเองว่าเอ้าเราอยากได้บ้านแต่ทำไมเราทุกข์ แต่เราก็ทำงานส่งบ้านไป พอมันเหมือนมันจะมีอะไรเข้ามา ยึดหรืออะไรสักอย่างเนี่ยความทุกข์มันก็จะเกิดขึ้นน่ะ ซึ่งแม่ชีก็ไม่รู้ว่าสาเหตุมันเกิดจากอะไร แล้วเราก็ พอมีคนถามว่าเราอยากได้อะไร แล้วบอกเราตอบไม่ได้ เพราะเราลึกๆแล้วเราไม่ได้มีความอยากได้อะไร แต่เราก็ไม่รู้ว่าเราอยากได้อะไรไงคะ มันลึกๆอะมันจะรู้ว่ามันอยากได้อะไรสักอย่างหนึ่งแต่มันไม่รู้ว่ามันคืออะไร พอมาที่นี่ปุ๊บเนี่ยได้มาฟังธรรมของแม่เพนแม่นัทแล้วก็ได้มาปฏิบัติมันได้อยู่กับตัวเอง มันมีความสุขมาก มันเลยรู้ว่าอ๋อสิ่งที่อยากได้มานานแต่นานที่เราไม่รู้เลยก็คือความสุขใจแบบนี้นี่เอง มาแล้วก็ หลังจากนั้นก็พอครบ3วันก็กลับไปแล้วก็มาสมัครคอร์ส7วัน แล้วก็ต่อด้วยคอร์สเข้มเลยนะคะ แต่ชีแก้วกลัวผีเป็นแบบขึ้นสมองแต่ก็อยากเข้านะคะตอนนั้นมาเข้าคอร์สเดียวกับแม่ชีพนมนะคะ แล้วก็แอบไปขอเขานอน นะคะบอกพี่ขอนอนด้วยเพราะลองนอนแล้วมันนอนไม่ได้มันนอนไม่ได้จริงๆมันกลัว พี่เขาก็เมตตาให้นอนด้วยแต่เราก็บอกว่าเราจะไม่ชวนคุยเราจะไม่อะไรเลยนะคะตอนกลางคืนเราอาบน้ำที่ห้องเราเสร็จแล้วก็มา ตอนเช้าตี 4แล้วก็ไปกลับไปที่ห้องเราก็ทำอย่างนี้ก็จนครบคอร์ส แล้วก็กลับมาใหม่เดือนถัดไป แล้วก็บอกตัวเองว่าต้องอยู่ให้ได้ครั้งนี้ ก็มาเข้าเข้มอีกครั้งนี้ก็นอนคนเดียวคืนแรกที่นอนเดี๋ยวก็ลุกเปิดไฟเดี๋ยวก็ลุกปิดไฟ พอปิดไฟปุ๊บกลัว พอลุกเปิดไฟนอนไม่หลับ เป็นอยู่อย่างเงี้ย จนแบบไม่รู้ว่ากี่ครั้ง พอครั้งสุดท้ายเนี่ยล้มตัวลงนอน จิตมันเห็นขึ้นมาเลยว่าเราเริ่มปรุงความกลัวมันเกิดขึ้นมาเนี่ยมันเห็นนะคะ ว่าเนี่ยความตัวมันก่อตัวขึ้นมาก่อตัวขึ้นมานะแล้วเราก็เห็นมันเราก็เลยบอกอ๋อ นี่เองสิ่งที่มันทำให้เรากลัว และแม่ชีก็ นอน ตะแคงข้างอีกข้างหนึ่งแล้วก็หลับไปเลยตั้งแต่นั้นมาความกลัวเรื่องกลัวผีก็ มันก็หายไปแต่บางครั้งบางทีมันก็แบบผุดขึ้นมาบ้างเนี่ย เวลามันผุดขึ้นมาเนี่ยแม่ชี คือพอเราปฏิบัตินะคะ เรามีความรู้อะไรมากๆขึ้นแล้วเราก็ฟังมาเยอะเนี่ยแล้วสิ่งหนึ่งที่เราเชื่อมั่นก็คือเชื่อมั่นในพระพุทธองค์ ฉะนั้นเวลา ความกลัวผีบางครั้งมันผุดขึ้นมาเนี่ย เราก็บอกตัวเองว่าเราไม่กลัวหรอกเรามีองค์สมเด็จพ่อเป็นที่พึ่ง นะคะ ตอนเขาสวดมนต์มนุษย์เราเอ๋ยเกิดมาทำไม นิพพานมีสุขอยู่ใหญ่ไม่ไปแม่ชีก็น้ำตาก็ไหลพากพากพากนะ เราก็มันคงเป็นสิ่งที่แบบว่าลึกๆแล้วเนี่ยเป็นสิ่งที่เราอะหามานานเพียงแต่เราอะไปหลงอยู่ กับหลายๆอย่างนะคะ จนแต่ก็มีบุญที่ได้มีโอกาสกลับมา สู่เส้นทางนี้นะคะ แล้วก็คุณแม่นัทเนี่ยเมตตา ตอนนั้น เราก็ พอแม่ เริ่มมาบ่อยๆเข้าแม่เขาก็เลยอนุญาตให้ช่วยงานได้นะก็เหมือนจะเป็นพี่อาสารุ่นแรกๆเลย นะคะ แล้วก็พอเวลามีคอร์สก็มา พอหมดคอร์สก็กลับบ้าน แล้วก็มาอยู่คอร์ส7 วันที่คอร์สเดียวกับที่น้องเอกเสีย ซึ่งตอนนั้นเราก็ทึ่งกับแม่นัทมากเหมือนกันแม่นัทยังไปออกรายการของเฮลพัทนะคะคุณแม่นัทต้อง นั่งตีรถจากนี่ไปนะคะแล้วก็ตีรถกลับมาซึ่งขณะที่น้องเอกเสียคุณแม่ก็ยังต้องไปอยู่ แล้วเราก็มีคอร์สด้วยแล้วก็จัดงานศพด้วยนะคะซึ่งคุณแม่นัทเข้มแข็งมากเราก็รู้สึกทึ่งกับแม่มากแล้วเราก็ได้ช่วยงาน พอดีเรามาเข้าคอร์สพอเรามาเป็นพี่อาสาก็ได้มีโอกาสช่วยงานเต็มที่เหมือนกันนะคะแล้วเราก็ถามคุณแม่มีอะไรให้ลูกช่วยคุณแม่บอกนะคะ แม่ก็เลยบอกว่า ลูกพร้อมจะมาอยู่นี่เมื่อไหร่ ลูกก็เต็มตัวได้เลยตอนนั้นก็ช็อก <laughs> เพราะมันไม่เคยคิดว่า จะมาอยู่ที่นี่รู้แต่ว่าเราตั้งใจว่ามีคอร์สเราจะมาช่วย แต่ไม่ได้คิดว่าจะทิ้งบ้านเลยเราก็มาอยู่ที่นี่แต่เหมือนกับว่าเราก็ บอกแม่ไปอย่างนั้นแล้วแล้วแม่ก็พูดอย่างนี้แล้ว ก็ใช้เวลาตัดสินใจอยู่ประมาณ2 เดือน ถึงมานะคะถามว่าได้อะไรจากการอยู่ที่นี่ได้เยอะมากนะคะสิ่งแรกเนี่ยก็คือเห็นตัวเองแต่ก่อนคิดว่าตัวเองเป็นคนดี แล้วก็เริ่มก็เห็นตัวเองว่าโอ้โหจันนี่ร้ายมากไม่ได้ดีอย่างที่ตัวเองเข้าใจ นะคะแต่ก็ความดีก็มีนะคะแต่ไอ้ความไม่ดีก็มาก แล้วก็มารู้ว่าถ้าเราไม่เห็นสิ่งไม่ดีของตัวเอง เราก็จะไม่รู้ว่าเราต้องแก้ไขต้องปรับปรุงอะไร นะคะนอกจากเราจะเห็นเองเนี่ย ที่เราเห็นได้นะก็เพราะว่าคุณแม่ทั้งสองเนี่ยแหละเป็นคนชี้ให้เห็น นะคะท่านแนะนำท่านสอนในเรื่องของการปฏิบัตินะคะแล้วก็เวลาชีแก้วทำอะไรไม่ดีเนี่ยแม่จะเตือนอยู่ตลอดเลยและสิ่งที่จะเตือนตลอดก็คือเมตตานะลูกนะ พูดจาเพราะๆนะลูกนะ เราก็ขำเพราะว่าทุกครั้งที่แม่เตือนเนี่ยเราก็รู้ตัวนะว่าช่วงนั้นน่ะเราจะเริ่ม เราอาจจะมีอารมณ์มากขึ้นหงุดหงิดเป็นพิเศษนะคะแล้วก็เพื่อนพูดอะไรมาถ้าเราทันแต่ก่อน ถ้าเราทันนะคะเราก็จะไม่ตอบโต้เพื่อนเราก็จะ เหมือนเข้าใจ แต่ถ้าเราไม่ทันเราก็จะซัดเพื่อนกลับไปเพื่อนก็ หน้าหงายกันเป็นแถวๆไปเลยนะคะจีแก้วก็ยังไม่ยอมถ้าเมื่อไหร่ที่ไม่ทัน ก็คือไม่ยอมนะคะเพื่อนพูดไม่ดีจีแก้วพูดไม่ดีกลับแม่ก็ต้องคอยเตือนเมตตานะลูกนะพูดจาเพราะๆนะลูกนะ ถามว่าลึกๆก็รู้ตัวนะคะแต่มันไม่ทันนะคะก็เลยบอกว่าถ้าเมื่อไหร่ที่กลางคืนชีแก้วไม่นั่งสมาธิตอนเช้าเพื่อนถูกกินเรียบ นะคะ แม่เพนก็จะคอยเตือนอยู่เรื่อยแก้วนั่งสมาธินะลูกนะ พอแม่เพนเริ่มเห็นจีแก้วเริ่มกินเพื่อนอีกแล้วนะคะ ก็ทุกวันนี้ก็ยังรู้สึกเสมอมาว่าขอบคุณคุณแม่นัท ขอบคุณคุณแม่เพนนะคะขอบคุณเจ้าของสถานที่แห่งนี้แล้วก็ขอบคุณทุกๆท่านนะคะ แม้แต่เพื่อนคณะแม่ชีทุกท่านเนี่ยจริงๆแล้วท่านมีเมตตานะคะไม่งั้นก็ คงไม่ให้อภัยชีแก้วมาตลอดนะคะจริงๆแล้วทุกคนเมตตามากนะคะแล้วก็ แก้วมันเป็นอย่างนั้นแหละ นะทุกคนจะคิดอย่างนี้ซะส่วนใหญ่ ก็เลยอยู่รอดปลอดภัยกันมาได้จนถึงวันนี้นะคะแล้วก็จะเพียรนะคะ เพียรต่อไปเรื่อยๆนะคะเพียรลดอัตตาตัวตนนะคะที่ยังมีอยู่มากนะคะถามว่าเห็นไหมเห็นแต่ก็เพียรที่จะลดที่จะละอยู่นะคะวันหนึ่งนะคะก็อยากเป็นคุณแม่ชีแก้วที่มีเมตตาสูงนะคะ ค่ะก็ขอบพระคุณทุกท่านนะคะ